สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ทักษิณซัดแหลก คนปั่นข่าว นายกรัฐมนตรีพระราชทาน ปารีณาซัดกลับ ปีศาจป่วนชาติ นักโทษหนีคดี วอนหยุดให้ราคา จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวในโซเชียลมีเดียว่า นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะกลับมาเป็นนายก โดยมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาตินั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวใกล้ชิด นายทักษิณว่าการแต่งตั้งนายกพระราชทาน และการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ โดยมีนายทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องนั้น อดีตนายกทักษิณไม่รู้และไม่ทราบในเรื่องดังกล่าวซึ่งการกระทำในลักษณะ ไอ โอ หรือ Information Operation ปฏิบัติการด้านข้อมูลแบบนี้ เป็นการกระทำที่แย่มากๆ ประเทศยิ่งอยู่ในช่วงความขัดแย้ง แทนที่จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเงียบสงบ สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติ แต่กลับไม่เห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ ด้านเอ๋ปารีณาเดือดจัด ซัดทักษิณปีศาจป่วนชาติ นักโทษหนีคดี ไม่มีวันกลับมาติดคุกที่ไทย วอนโซเชียลหยุดให้ราคา หลังบิ๊กตู่ดับฝันปมตั้งรัฐบาลแห่งชาติ นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า แฮชแท็ก ไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ ทักษิณไม่กลับไทย กลับได้ไงคุกรออยู่ เมื่อพลเอกประยุทธ์ออกมาดับกระแส ดับฝัน เรื่องการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ โดยมีดำริชัดเจนว่าไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ ไม่เคยไปคุยกับพรรคเพื่อใคร ปารีณาจึงวิงวอน ชาวโซเชียล ได้โปรดหยุดให้ราคา พรรคที่กำลังมีปัญหาหนักมาก พรรคแตก ใครจะอยู่ต่อใครจะไป ระส่ำกันไปหมดอีกทั้งประเด็นที่ลือกันหนักคือ นายทักษิณจะได้กลับมาเมืองไทย ซึ่งเป็นเรื่องของคนไม่มีสมองคุยกัน เพียงเพราะเห็นภาพ แฮชแท็กกราบ จำไว้ว่าทักษิณเป็นนักโทษชายหนีคดี ไปเสวยสุขอยู่ต่างประเทศ ไม่กลับมาติดคุกหรอก แล้วขนาดอยู่ต่างประเทศยังสามารถปั่นป่วนประเทศชาติบ้านเมืองได้ขนาดนี้ คือปีศาจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ